สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ ไอ้ก้อน
ครับ
มีไว้ก่อน
ตอนนี้ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นมานี่มาเบิ่งหน่อไม้ที่ว่าหม่องที่ว่าต้นสิพามาเมื่อวานนะครับเนาะ ข้ามน้ำมาครับ ครับเขามาเบิ่งก่อนแรกครับว่าท่านพอแล้วครับพี่น้องครับ คุณครับพี่น้องครับนอหนึ่งครับผมนอใหญ่อยู่ได้หน่อยก่อนเนาะ
หน่อใหญ่
แข็งครับพี่น้องต้องยับขึ้นจักหน่อยครับ นี่ครับ มันหอดอันนี้มันแล้วเนาะครับน้องหันก็เลยแข็งๆแหน่จักหน่อย นี่น้องงามอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นเต้าตาเต้า เหลืองอุ้ยหุย พอตาห้อยค้นกลครับพี่น้อง พอตาห้อยกระเจ้าหา เดี๋ยวมาเบิ่งกอตั้งในครับพี่น้องครับ มัน มีทางไปทะลุอีกทางหนึ่งอยู่ครับ นี่ใบก่อน
ไม่เห็นเลย
เมื่อกี้หมุนมาแต่ทางพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ ข้างหลังมันเป็นปลาท่ามไปก่อน เป็นท่ามเป็นท่ามข้างหลัง เป็นแต่มีเห็ดเผิงท่ามหรอคือหยังนี่
นี่
ว่าข้างหลังข่อยใช่ไหม นี่ครับข้างหลังนะครับเนาะ อันฟังก็ขวานั่นเป็นน้ำครับพี่น้อง พุ่นฟังพุ่นนะเป็นแต่มีเห็ดเผิงท่ามออกคือหยังตนไปยังเลาะเบิ่งล่ะครับ แต่บ่เห็นครับ อยู่ทางบ้านไอ้ดินไอ้บอยก่อนออก 2-3 มื้อแล้วเห็ดเผิงทาง แต่ว่าทางเฮานั่นยังไปเบิ่งซุมื้ออยู่ บ่ทันเห็นเลยครับ
ยังไม่เกิดอยู่ที่บ้านเรา
เต่าน้อย เป็นอันนางดินอยู่ครับแต่มันเป็นเต่าขาวๆ ไปครับพี่น้องครับเปลี่ยนปลาก่อนครับบ่คือล่ะพี่น้อง มุดขอคอใดครับบ่มีนะครับเนาะ ขอตะห้อยเขาเจ้าซับครับ พอแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย น้องงามครับ มดแดงกันหลายๆเด้อพี่น้องครับ ตัดยากแน่นะครับเนาะนี่ครับมันหนีบนะครับเนาะ โอ้แข็งครับพี่น้องตรงนี้ นี่ครับพี่น้องครับยอดหนึ่งครับกำลังโผล่เลยครับ ใช่ โอ้ห้อยกระเจ้าหักไป ใช่ล่ะคือบ่ทันเห็นอยู่ อ๋อนั่นนะกลางกอครับพี่น้องครับ มันห้อยเขาเจ้ามาเอาไปน่าจะอาทิตย์ที่แล้วล่ะครับนั่น
สวยด้วยนะ
นอขึ้นสูงนอใหญ่ครับ นี่ครับนอหนึ่งเนาะห้อยเขาเจ้าเอา
กินดู
หันทั้งลางคนมันขึ้นไหมครับผม ก็เมียนฟังนั่นนั่นนั่นอีกก่อนนั่นนอหนึ่งนั่น
นั่นสวย
นั่น นอนั่นก็มีนอใหญ่ นี่ครับพี่น้องครับนอหนึ่งครับเห็นไหมครับนั่น กำลังโผล่ครับ แข็งแล้วครับพี่น้องครับหน่อยหมองนี้มันแข็งแล้วเนาะ ขึ้นมาจักหน่อยกัน อันนี้ก็ยังแข็งอยู่ครับ ตรงนี้ได้อยู่ นี่ครับ อันทางหันมันแข็งๆนะครับตอนนี้ก็เลยตัดขึ้นมาสูงแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ นองามหน่อยก่อนนะ
อืมอ๋อสวย
เสียดายนอนี่เนาะ
อืม
ห้อยเขาเจ้าเอาไปครับเนี่ยโอ้ได้แหนงอยู่เลยไอ้ก่อน มีแหนงอยู่ ในอันนึงอันนี้มันหน่อยอยู่ครับ ก็ได้ไปต้มเติมกัน
นั่นกลางเนี่ย อันเล็ก
นี่บ่ อ๋ออันนี้ยังกะนั่งหน่อยอยู่แต่อันเดียว แหนงหน่อยครับนอใหญ่ เต้าหน่อยคำหนึ่งก่อน ก็ได้ไปต้มเติมกันครับ กันครับพี่น้องครับนอหนึ่งครับ นอใหญ่นองามอยู่ครับนอนี้ แข็งครับพี่น้องทั้งหลัง น้ำครับนี่ แม่ถือเต็มๆเลยแท่งเข้าไปอยู่อันเล็บครับโอ้ย ปวดปวด นี่ครับพี่น้องครับมันสิมีอีกป่าหนึ่งเนาะครับเนาะอยู่ทางหน้าเฮา แต่ว่ามันต้องข้ามแม่น้ำนะครับนี่ เบิ่งแม่น้ำครับนี่ แต่บ่น่าจะเล็กปานใดหรอกครับคิดว่าน่าจะประมาณเพียงเอว ประมาณเนาะครับเนาะ แต่ว่าต้นก็บ่กล้าข้ามหรอกครับ เพราะว่ามันก็เป็นตาย้านแน่ครับเพราะว่าเป็นป่าที่เจ้าของบ่เคยมาเนาะครับเนาะ เห็นครับทางใน มีอยู่บ่ก่อน
อืม
มี
หนอน
อ๋อ มีหน่อหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้
มีอีกหนาทางใน
กอนี่ สวยด้วย
ป่านี่ป่ามันอยู่ในเลึกๆด้วยครับพี่น้องครับเป็นป่าลึกนะครับเนาะ ห้อยเขาเจ้ากับเขาอยู่นอกๆหน่อยก่อนเนาะ
อืม
ห้อยก้นเขานอกๆแต่พอเขามาลึกๆซะแถ บ่ค่อยเห็นห้อยเขาครับ
มันรู้สึกมัน
มันหกหน่อยก่อนเนาะ
ล็อก
ในทางโจรว่าครับพี่น้อง มีนอขึ้นกอครับพี่น้องครับขึ้นสูงแล้วล่ะครับนี่ ให้ก่อนเล่าให้ครับ เอาเสียมไว้ก่อน
เดี๋ยวตอน
มาฟันชิบเดียวไปเลย เงา <laughs> มาฟันไม้ก่อนเท่า
อืม
ตรงรางมันแข็งแล้วไอ้ก่อน
ขึ้นบนอีกนะ
อาจจะได้อยู่ช่วงล่ำนี้ อันนี้แข็งเลย อันนี้ได้อยู่นี่3ท่อน นี่ครับนอหนึ่งครับ กำลังโพงามๆเลยครับนี่ อันตรงนี้มันแข็งแล้วเด้อครับพี่น้องครับต้นก็เลยตัดยับขึ้นมานะครับ นี่ตรงนี้มันแข็งละในซ้ำนี่นะครับเนาะ คุณครับนอขึ้นกอครับพี่น้องครับ ขึ้นไปสูงแล้ว ถ้ากันยังได้อยู่ดอกน้อยก่อนเนาะ
ใช่
ไปจัดการเลยก่อน ถ้ามันแข็งก็ตัดสูงขึ้นจักหน่อยก็ได้เด้อ ระวังมือนี่ล่ะ
สวย
พี่ครับพี่ครับอีกสองอันนะครับเนาะ สองยอด สองยอดงามๆเลยก่อน ตัวมันอยู่ลึก ขอตั้งคนนะมัน
ทำนู่น
นั่นครับพี่น้องครับมันอยู่ทางในนะครับนั่น อยู่ในกอก่อนจังไดเสียวได้เนาะนั่นนะครับสองยอดยอดหนึ่งอยู่ซ้ายยอดหนึ่งอยู่ขวานะครับเนาะ อยู่ในกอเลยครับ นี่ครับหน่อใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้หมดอันนี้ไงก่อน
มันอะไร
หมดลิ้นไฟ
อ๋อ
หมดลิ้นไฟเต็มเลย
หน่อใหญ่เนาะ
หมดลิ้นไฟหมดตะน้อย หมดตะน้อยหมดลิ้นไฟ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับต้นกับไอ้กรพามาย่างป่าหาหน่อไม้ครับพี่น้องครับหน่อไม้มื้อนี้ก็พอได้อยู่หน่อยก่อนเนาะ มาอ่านป่าใหม่ครับพี่น้องครับป่าที่บ่เคยมาเลยนะครับ
ได้เยอะ
อันหัวกระไดมายางอยู่ฟังขอบๆไปก่อนอยู่ทางพูนเฮายังบ่ทันยางเดี๋ยวมื้อสิมาเลาะเบิ่งใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปครับพี่น้องครับ กาซอยเป็นกำลังใจให้ต้นกับไอ้กรในเด้อครับ อันพี่น้องถ้าบ่ทันได้กดติดตามนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟเป็นกำลังใจให้ต้นกับอีกกรครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ให้ต้นกับอีกกรนำแน่เด้อครับ ก็ให้ต้นกับอีกกรได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับเนาะผลงานเฮาครับเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆนำกันครับ นี่ครับพี่น้องครับผลงานมื้อนี้เนาะครับเนาะได้แต่หน่องามๆเลยครับพี่น้อง ยวน2-3กอต่อๆกันเนาะครับมุดเข้ากอใดก็สั้นกอโดเกเดอยู่หน่อยก่อนเนาะ ช่วงเขามาแรกๆนะห้อยกระเจ้าซับครับแต่ว่าพอเขามาลึกๆนะครับ บ่ค่อยเห็นครับพี่น้องห้อยคนเขาบ่ค่อยมีเนาะครับเนาะมันก็สิหกแหน่จักหน่อยครับแต่มันก็ไกลบ้านนำนะครับไกลจากถนนแห้งเลยครับนี่เขามาเลิกไกลเติบเลยครับ นี่ก็ได้หลายอยู่ครับเกือบเต็มกระต้าแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอให้พี่น้องปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองครับ เขามาเลิกเติบครับแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่เอาเขามานำเพราะว่าอีหยังไอ้ก่อนไปเซา เป็นหยังคือเดี๋ยวเอารถเขามานำฮอดพี่
มันไกลไกลถนน
<laughs> มันไกลถนนบ่แม่นนั่นกุญแจรถถอดออกบ่ได้ <laughs> เสียบคาไว้ตัวไหนถอดออกมันถอดออกบ่ได้นะครับมันลดข้อลกพอนะมันล็อกข้อรถบ่ได้ครับมันกุญแจมันก็เสียบคาอยู่เนาะครับเนาะก็เลยต้องได้ขี่มาเรื่อยๆครับขี่มานำเขาก็ได้ก็ค่อยๆขี่ค่อยๆหมุนมานะครับเนาะก็รู้ตัวรถอยู่ครับพี่ อยู่ในป่าลึกเลยครับแต่ว่ารถเขามานำได้อยู่ <laughs> ไปครับกลับแล้วครับพี่น้องครับ รู้ตัวรถนี่ <laughs> ถ้าบ่เขามากะย่านมันเสียครับมันถอดกุญแจรถบ่ได้ ไปได้บ่ล่ะวันไหนก่อน หลายบ่ไอ้นางมานี่
หลายกว่าหมู่บ้านครับ ฮ่า